ครับเรา นำพริกแกงนะครับลงไปในภาชนะแล้วก็คนให้เข้ากันครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม นี่ก็สุกแล้วนะครับผม ดูสิครับไก่ใต้น้ำของเรานะครับน่ารับประทานมากเลยครับ ตักเสิร์ฟครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับวันนี้มีเมนูมานำเสนออีกแล้วครับ ไก่ใต้น้ำครับท่านผู้ชม ไก่ตัวเบ้อเร่อเลยครับ100 กว่าบาทครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องเคียงนะครับ ครับเครื่องเคียงนะครับในสวนของบ้านเราเองครับผิวมะกรูดครับท่านผู้ชมแล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับกระเทียม ใบมะกรูดหอมแดงพริกสดและพริกแห้งนะครับผม มีข่าด้วยนะครับกระเพราที่บ้านนะครับในสวนนะครับปลูกเองเดี๋ยวเราจะไป หั่นไก่ให้เป็นชิ้นส่วนนะครับท่านผู้ชม ครับผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ ชำแหละชิ้นส่วนไก่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ครับ ส่วนผสมเครื่องเคียงเราก็นำลงครกนะครับโขลกให้ละเอียดครับ ครับเราก็มาดังไฟกันครับท่านผู้ชม <laughs> ก่อกองไฟนะครับผม ครับเราจะนำพริกแกงที่โขลกได้นะครับลงไปคลุกเคล้ากับไก่นะครับผม ในภาชนะครับ ครับเรา นำพริกแกงนะครับลงไปในภาชนะแล้วก็คนให้เข้ากันครับท่านผู้ชม กะเพราเราก็เตรียมเด็ดไว้เลยนะครับ ใส่เกลือนะครับเพื่อดับคาวนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ปรุงรสเลยนะครับผมทุกอย่างชูรสรสดีนะครับเครื่องปรุงทุกอย่างนะครับ ครับท่านผู้ชมเราไม่ต้องใส่น้ำนะครับเพราะว่าเป็นไก่ใต้น้ำนั่นเองนะครับตั้งอยู่บนไฟนะครับเตาถ่านนะครับ แต่ว่าเอาน้ำไว้ข้างบนครับนี่แหละครับคือที่มาของไก่ใต้น้ำครับผม น้ำอยู่ข้างบนครับไก่อยู่ใต้น้ำครับ เวลาน้ำร้อนนะครับข้างบนเราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำครับท่านผู้ชมจนกระทั่งไก่สุกนะครับ ปิดฝาไว้ครับท่านผู้ชมแล้วเวลาเรา ถ่ายน้ำเราก็ค่อยเปิดฝานะครับถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำนะครับเวลาน้ำร้อนเราก็เอาน้ำเย็นใส่นะครับ ประมาณ2น้ำนะครับผมไก่ก็จะสุกนะครับอร่อยนะครับสูตรนี้นะครับเรียกว่าไก่ใต้น้ำครับ ครับท่านผู้ชม นี่ก็สุกแล้วนะครับผม ดูสิครับไก่ใต้น้ำของเรานะครับน่ารับประทานมากเลยครับ ตักเสิร์ฟครับผมจัดเสิร์ฟครับท่านผู้ชม น่ารับประทานมากๆเลยครับผม โอ้โหไก่ใต้น้ำครับสูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะครับทำอร่อยแบบบ้านๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ